สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะใครที่วีซ่าที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยขาดไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าประเภทใดก็ตาม ก็อย่าเพิ่งหมดหวังในการกู้ซื้อบ้านไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพชรมีโปรแกรมสำหรับคนที่จะกู้ซื้อบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ เราอาจจะมีแค่เลขโซเชียลนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีเป็นแบบพวกใบ ITIN อะไรอย่างนี้ก็ได้ คุณสมบัติอื่นๆนะคะ ก็คล้ายๆกับคนที่เป็น US citizen หรือว่าคนที่เป็น Green Card เลยค่ะ ก็คือเราจะต้องมีงานทำนะคะ แล้วเราก็จะต้องแบบว่ามีเงินเก็บเพื่อมาใช้ดาวน์แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆ ส่วนเรื่องของ income นะคะ เรื่องของรายรับเนี่ยเราอาจจะแสดงไว้ในทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าไม่เป็น W2 นะคะ ก็อาจจะเป็นพวกแบบ 1099 หรือว่า tax return สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการอีก ถ้าเราไม่มี tax return เราอาจจะโชว์รายได้ไม่เพียงพอนะคะ เพชรมีโปรแกรมสำหรับเป็น bank statement นะคะ หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า profit and loss ซึ่งเราแค่ทำ profit and loss ของเราเองประมาณย้อนหลังไป 12 เดือนนะคะ หรือว่าใช้แค่ 1099 อย่างเดียวก็ได้ สำหรับคนที่เป็นพนักงานแล้วก็ได้รับเงินเป็นเงินสดนะคะ เพชรมีทางเลือกให้ใช้เป็นใบ verification of employment นะคะ ลองดูวิดีโอตรงนี้ เราอาจจะใช้แค่ verification of employment ให้เจ้านายนะคะ ยืนยันมาว่าเราได้ทำงานที่นี่มาแล้วกี่ปี แล้วก็เราได้เงินเดือนเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละปี ถ้ามีคำถามนะคะ ก็สามารถโทรมาหาเพชรหรือว่าส่งข้อความมาหาเพชรได้ตลอดเลยค่ะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ